เยอะก็เยอะ
เต่าเนี่ย
เออ
ดีมากเลย
เอาปั๊มอย่างนี้มันต้องสามเหรอ
ก็ดึงวางเฟเข้า สาวเฟซ่อมบำรุงดีกว่าเฟเดียวกินไปเยอะ
บอกเลยนะ นี่
ใหญ่
เจ้าของหมายเอามาโชว์แล้วครับ ปรากฏว่าปลามันหนีไปอยู่ในร่องหมดแล้ว ไหนโชว์เหยื่อหน่อยเหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไรโชว์เหยื่อหน่อย โอ้โหไม่เห็นใกล้ๆเป็นคาราเบลนะครับพี่น้อง ชมพูเป็นแหล่นเลยครับ
แจ่มไหมสีแจ่มไหมสีแจ่มไหม
JY Gum All New JY Gum แจม
ยางใหม่
ถ้าตอนมันติดมามันตะโกนนี่โอ้ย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  นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น ไม่โดนนะ มีเว็บมันหลอกให้หันไปมองทางนู้นนะ คันสปินมันนะ ผ่านแล้วตัวเนี้ย เฮ้ยกระโดดผ่านแล้วตัวเนี้ย เฮ้ยกระโดดเฮ้ย มันขึ้นผักบุ้งไง ผ่านผ่านผ่าน ไม่ได้กดถ่ายไว้อะ ของนุ่มถ่ายป่ะ
หายดิ
โหไม่ได้ช็อตกัดเลง
รับเมื่อกี้
ไม่ได้ช็อตกัดโอ้ยเฮีย ปลายปากอย่างเงี้ยนั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้ กูมันจะลากมาเป็นไกล
ว่าแล้วอะ ปลายปากอย่างเงี้ย ไม่กะมันเต็มกลืนแล้วไงมันเมื่อกี้ตอนแรกมันเข้าไปหายเลยนั่นน่ะ
หญ้ามันเยอะ เรือ
โอ้ยแทงมัน
ตื้อ
เฮ้ยมันยังไม่เข้าซีสำคัญนะ
กันอย่างดังเลยเว็บ
โอ้ยเว็บเอ้ย ไม่ได้กดถ่ายไว้ด้วยอะ
เดี๋ยวเอามาลองตีคืนนี้ตีคู่กันตรงนี้นี่
พอกดถ่ายปุ๊บหลุดเลย โอ้โหมันอายกล้องนี่ว่า <laughs> นั่นไง นั่นไง ทีตัวอย่างเงี้ยแม่งเอ้ย มันจะหลุดก็เพราะไอ้ผักบุ้งนี่แหละ อยู่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ยังดิ้นอยู่นะ จะหลุดก็เพราะอย่างเงี้ยยังอยู่มั้ง น่าจะยังอยู่ โอ้โหมันคาบผักบุ้งอยู่เลยอะ
โอ้เห็นเลย
หลุดแล้วนั่นไงกูว่าแล้วอะ
นะ ผักบุ้งจริง
ผักบุ้ง
ปะที่ตาไหม
ติดแล้วก็สะบัดหลุดไปแล้ว
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
โอ้โห อะไรวะ
สายวิ่งไหม
ไม่วิ่งอ่ะ เล่นอะไรงั้นนะนะ
เป็นโดน
หึ
เป็นโดน
โอ้โห
กัดช่วงจะขึ้นอยู่แล้ววะ
บุ้ยเห็นนะ กัดไปแล้วนะ
เห็นแล้วนะกัดอยู่ว่าผมก็เห็น
เข้าปากไปแล้วด้วย แผลนิดเดียว
ใช่โอ้เนี่ย้
โอ นุ่ม ลงจงวง ลงเลย แต่สั้นวะ แต่สั้น ไม้แรกก็ฟู่เลย โอ้ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรขยับเลยอะ ลืมอะ ส่ง10 วิอะ ลืมอะ ส่ง10 วิอะ โอ้โหไม่เข้าวะ ไม่เข้าไม่เข้า
เดี๋ยวก็เสียงดังอยู่นะ
มันไม่ดูดเลยอ่ะ
ดังนะ
มันเหมือนมันตบเฉยๆขนาดนั้นยังไม่เต็มกระเดือกอ่ะ โอ้โห
ผมต่อยดึงขึ้นเลย
โชว์เลยครับโชว์เลยครับ เหยื่ออะไรครับ
แล้วก็ไม่รู้จานฟองเยี่ยมือ
เหยื่ออะไรเหยื่ออะไร
เหยื่ออะไรหันมือนี่เหยื่ออะไรโชว์เลย
โอ้โห
ใจวายครับ
JY Gum ครึ่งโล อุ๊ย อุ๊ย
โดนไหม
เหยื่อมานี่เร็ว
ไหม
มันซุ่มอยู่ตรงหน้านี่เองเนี่ย ไอ้นั้นกระเด็นเลยไอ้ดอกจอกอะ
ย้ายดิ
จอกกระเด็นนะ แล้วเหยื่อมันพุ่งมาแล้วแล้วมันเพิ่งโดด แล้วเหยื่อมันพุ่งมาแล้วแล้วมันเพิ่งโดด แล้วถ้ามันกัดโดนกูจะส่งยังไงล่ะเนี่ย ใกล้ๆอย่างเงี้ย ในข้างนอกก็มีตัวกัดนะกัดอยู่นี่
เล็กก็ดี
ที่ว่าคาบขวดนมมันแล้วดูแล้วอ่ะ เฮ้ยแต่ไอตัวที่ตบดังๆไม่น่าใช่ว่ะ ไอ้นี่กระจายเลยดอกจอกอ่ะ ไอ้นี่กระจายเลยดอกจอกอ่ะ
เฮ้ยนี่ก็เสียงใหญ่นะ
เฮ้ย
จานนี่สู้ดิตั้ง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 นี่
เฮ้ย รถแล้ว
ไม่มีคืนยาวไหมอะ ถึงก็ต้องพกเดี๋ยวไว้นั่นนะ
รอยนั่นเองรอยเหงือกมัน รอยนั่นเองรอยเหงือก มัน อยู่แล้ว โอ้โห ก็จะได้
ไกลเหรอจะลุ้นอย่างเดียวจะหลุดไม่หลุดกัน
นั่นแหละ
โอ้โหเต็มเลยนะเนอะ เฮ้ยตัว
เอาไงเอา
นี่เอานี่อยู่ให้หลุด
ไง
เต็มปากเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาไงเอา
ลากขึ้นมาดิ
มึงจะหลุดหรือเปล่าเอา
ใหญ่วะ ใหญ่
ไม่ก็คือบอกมึงจะหลุดไม่เอา
ตัวหอยเว็บเปล่าวะ
เท่ากับเว็บไปเลย
gripper โชว์ gripper หน่อยครับนี
กิบปะจิ๋ว
่ ตัวจิ๋วครับ
นี่นะครับ ไม่ต้องยกให้ปลาหลุด
โอ้ย
อะไรอยู่ในปากครับ
หูลายด้วยไหม ไง
โหยเจไวกรรม ไหนๆก็ปลดล็อกได้แล้ววันนี้
อยากที่หลายตัวเหลือเกิน
โอ้ จากที่โดนแล้วโดนอีกโดนแล้วโดนอีก ไอตัวกัดใกล้ๆนะไม่เคยได้ อะไรอยู่ในปากครับ
เจวายกำ สีอะไรเอ่ย สีอะไรนะ
แดงแดงท้องขาว
มันต้องงานทูโทน
ทูโทนอยู่แล้วเหยื่อเขา โ
เอาไปตีนเลย
อ้โหน้องเว็บโดน
เต็มคอ ไปขึ้นแบงบนเลยไปถ่ายรูป
น้องเว็บโดนครับกัดปลายตีน โอ้โหที่ของเราทำไมกัดไม่โดนวะปลายตีนนะ โอ้โหเหยื่อหายไปเลย เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไร เจไวกรรมครับแดงท้องเหลือง โอ้โหเต็มคาราเบล
เต็มคอ
เอาทำไมกันก็แค่สองคนแล้วไอ้นู่นที่ไหนนู่นที่มาเหรอ
จานมีกี่นะ เลือดออกเลย
เต็มคาราเบลครับ โอ้โหหมายนี้ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยอะ
เดินผ่านว่าเว็บแก
กดทันเองพี่
อ่านให้บอกแล้วถ้ากดผ่านรถ
ผมปล่อยสายอยู่พี่วัดช่างอยู่
โอ้กูเห็นแล้วสายมัน
โอ้ยเหี้ย
จะตั้งวะ
ไม่ลึกด้วยอะ ถ้าไกลๆนี่เสียวเลยนะ แต่มันลงไอ้นั้นแล้วอะ มันลงเหงือกแล้ว
ผมปล่อยพวกผมช่างเลย
โอ้โห
โอ้โหน้านุ่มก็โดนอีกแล้วครับฮอตจริงๆหมายนี้ ไหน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 
เฮ้ยเว็บ
โอ้โหแต่ละตัวเต็มคาราเบล เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไรครับดูเหยื่อหน่อย
แต่มีอีกอันนึง
เต็มคาราเบล
โอ้ย
แน่นๆทุกตัว
ไซส์ตึงๆทุกตัวครับหมายนี้ ถึงจะไม่โลแต่ก็สวยอยู่นะ
สนุกอ่ะ
เหยื่อหายไปเลย เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไรครับ
เจไว้กำครับ
สีอะไรครับสีอะไรครับชมพู
ชมพูปากเขียว
โหหวานแหววหวานแหวว หวานแหวว
ปากแข็งอีกนะเราอ่ะ
โอ้โห แต่ละตัว แล้วทำไมมันดูดของกู นั่น นั่น โดด โดด ไส้เดียวกันเลยอะ กัดแล้วมันไม่กลืนทีเดียวอะต้องส่งเต็มๆเหรอ โอ้โหนั่น โอ้โห นั่น ดึงต่อ ดึงต่อแล้วมันโดดหนี เออแต่มันไม่กัดอะ ไว้ ไอเวน <laughs> ก็คลิปนี้เราก็จบแค่เพียงเท่านี้
มีแต่ความสนุกครับ
เจ้าของเหยื่อได้ตัวเดียว
โอ้ ดันมาเข้าเลยนะ
น้อยที่ตุ๊บๆอ่ะมันไม่โดน